สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับ ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้สมาร์ทโฟนอย่าง iPhone นะครับผมสำหรับวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้าเชื่อมต่อ WiFi นั่นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับผมบรรทัดที่2นะครับสีฟ้าๆนี่นะฮะแล้วก็จิ้มที่มุมด้านขวามือนะครับปึ๊บ ก็จะเป็นแถบสีเขียวขึ้นมา แสดงว่า เราได้เปิด Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว โอเคเราเปิดการค้นหา Wi-Fi เสร็จปุ๊บก็จะแสดงชื่อ Wi-Fi ที่เราเห็นมานะครับ แต่ที่บ้านผมก็จะมี Wi-Fi อยู่ตัวเดียวก็คือชื่อแบคทีเรียนะครับผม แต่อันนี้เนี่ยของผมได้เคยเชื่อมต่อกับอันนี้ไว้แล้ว มันจะบันทึกให้เราโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อให้เลยนะครับเวลาเราเปิด Wi-Fi สำหรับใครที่ไปใช้งานที่อื่นตามฟรี Wi-Fi หรือที่อื่นเนี่ยก็สามารถจิ้มเข้าไปแล้วสามารถใส่รหัส Wi-Fi ได้เลย หรือไม่ก็ถ้าเกิดเป็นฟรี Wi-Fi ก็จะเชื่อมต่อได้เลยครับผม โอเคสำหรับสถานะเชื่อมต่อหรือยังก็สามารถสังเกตได้ที่มุมซ้ายมือด้านบนนะครับ จะเป็นแถบสัญลักษณ์สัญญาณ Wi-Fi ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วให้เราสามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้เลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ